ทำไมกล้องมันกลับหัว น้องใหม่ไปลำปางค่ะ จึง ทำอะไรอ่ะ
อย่ามารถเมล์
<laughs> แอลอีกแล้วแอลอีกแล้วเออแอล
ดูเอาไปอยู่และเนนเยอะๆเนี่ยนะ
พรุ่งนี้เราจะไปตลาดกันด้วยนะคะพรุ่งนี้ไปตลาด
มันจะติดตามยูทูบด้วยเหรอ
<laughs>
ไม่จะไปคอมเมนต์หรือไปด่าไม่รู้
เออ เนี่ยชานชาลา4นะคะ ที่ทำงานประจำเลย จะอยู่ด้านหลังค่ะ นี่หมอชิดเหรอ
ไม่รู้อะ
มารับคุณทุกท่าน ขณะนี้บางกอกบัสไลน์นำท่านมาถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ อีกสักครู่ค่ะ หลังจากท่านส่ง
เครื่องดื่ม และงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
และงด
เดี๋ยวเจอกันที่ลำปางนะทุกคนตอนนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน Good night บ๊ายบายหน่อย โอเค วันนี้ไปด้วยกันนะคะ กับพกรสุดหล่อ ไปรอร้อนๆ ฮัลโหล Good morning ค่ะ ตอนนี้ ถึงที่ ลำปางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะ เสร็จภารกิจแล้วนะทุกคน ดูหน้าอยู่ หมดแล้ว <laughs> รถน้องมาแล้วทุกคนวิ่งตามกันมาเมื่อคืน อันนั้นเป็นบางกอกบัสไลน์ ไม่นึกว่าสุปัดไง
สมบัติเจวี
ไปนู่นเลยบัสไลน์ ใช่ ตอนนี้กำลังไปตลาดค่ะ อากาศหนาวมากทุกคน ก็ใส่เสื้อแขนยาวแต่ว่าไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วย หยิบจับอะไรลำบาก กิ่งฟ้าก็เลยแบบ ไม่ได้ใส่ถุงมือก็ใส่แต่ถุงเท้า <laughs> อันนี้คือแบบใส่ถุงเท้านะคะทุกคน แล้วก็กำลังจะไปตลาด หนาวสุดๆเลย สภาพผมตอนนี้คือแบบ ดูไม่ได้เลย หนาว <laughs> โอ๊ยทำไมมันหนาวอย่างนี้ หนาวแบบไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ ด้านหลังรกมากเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมีแบบล้างรถ ตอนนี้กำลังจะไปตลาดปั้นจันอยู่หลังที่ทำงานของเรานั่นเอง ซึ่งของกินเยอะมาก ของป่าก็เยอะนะตลาดที่เนี่ย เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปดูตลาดปั้นจันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากหลักๆก็จะกินแบบเป็นอาหารเมืองกันนี่แหละ ถึงแล้วค่ะ ตลาดปั้นจัน เรามีผู้นำด้วยนะคะ
บ้านจำ
อะไรนะ
บ้านจำ
ฮะ
บ้านจำ
บ้านจำ
แล้วมันจัดยังไง
<laughs> สรุปกูพูดผิดมาตลอดเลย ตลาดบ้านจำ ตอนนี้เรามาที่ตลาดบ้านจำค่ะ อยู่ แถวๆนี้แหละ พงยางคก อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเช้าๆ น้ำพริกวันนั้นเรากินอะไรวะอร่อยดี น้ำพริกข่าเหรอ
อันนี้น้ำพริกแห้งจ้ะ
ค่ะนี่ค่ะน้ำพริกค่ะ
อันนี้แมงดากะ
เดี๋
พริกบะกอก
ยวจะเอาอันเนี้ย
ราคาอยู่นะคะ
อันนี้พริกบะกอก
น้ำพริกมะกอกก็ได้ ตลาดค่ะ น่ากินเนาะ นี่น่ากินทุกอย่าง ถุงละเท่าไหร่อะคะ
จับใจงาม ถุงละ30ถุงละ20จ้ะ
ถุงละ 20อยากกินไหม
20 30 ก็ได้ค่ะ
อะไร อันนี้ไหม
ก็ประกาศ
กินได้อยู่
20 บาท
เออประกาศกัน
กินไหม หรือว่ายังไง
ก็ได้ก็แม่ 20 บาทเจ้า
<chuckles>
เจ้า เป็นไส้มะพร้าวไง เออเอาตัวได้หรอ
อ๋อ เท่าไหร่อะขายอะไรยังไง
ขายจะได้ไหม ขายลูก2 บาทเจ้า เอา3 บาทก็ได้ 20 บาทค่ะ
ชาวบ้าน บรรยากาศดีมากตลาด น้ำเต้าหู้ร้อนๆค่ะทุกคน คือแบบ อยากได้หวานๆนะคะ เอาแบบหวานๆเบสเอาอะไร เอออันนี้น้ำเต้าหู้ อันนี้แบบน้องๆ <chuckles> เอาอะไรหวานๆค่ะ หวานเหมือนหน้าตานะคะ ไม่หวานเอามาคืนนะ น้ำเต้าหู้ ได้แล้วน้ำเต้าหู้ทุกคน เดี๋ยวมาดูข้าวแกงกัน มีอะไรบ้าง อันนี้ข้าวแกงเนาะ
แกงฮังเลไหม
ไหน
น่ะ
เอาสิถ้าอยากกินอ่ะ
พี่อยากกินอะไรอ่ะ จะเอาอะไร
โอ๊ยอยากกินอันเนี้ย แกงจืดเหรอ บรรยากาศเช้าๆดีมากเลย มีวัดด้วยด้านหลัง ข้างหลังจะเป็นวัดนะคะ
ราดด้วยผัก
อ๋อ
เยอะอยู่นะลงอ่ะ
วันนั้นเรามีน้องหมาด้วยไงแต่วันนี้ไม่มีหมาเออ เยอะมาก แม่บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแม่ <laughs> ขับเนี่ย เออ เท่าไหร่คะ
ชิ้นละ10 บาทค่ะก็เป็นไม้ละ5
ชิ้นละ 10
บาทค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะเป็น
มันจะเป็นหมูปิ้งเกลือนะคะ จะมีเนื้อเป็นติดมันอันนี้จะเป็นหางนะคะ
อ๋อ เป็นหมูหมดเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นเนื้อหมูค่ะอันนี้จะเป็นตับหมู10 บาทเหมือนกันค่ะ
โอเคน้องเอาเท่านี้ค่ะ เยอะมาก อันนี้กับข้าวมื้อนี้งบ200 บาท เอาไปไว้ไหนดี
ไว้ข้างหลัง
อ่ะไว้ข้างหลังหน่อยจ้ะฝากหน่อย ลองมาล่วงเด้อเนี่ย หยุ่มมือข้างบน เออ เดี๋ยวเราจะไป อู่กันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็มาตลาดปั้นจันเรียบร้อยแล้ว ปั้นจันปั้นจัน
บ้านจำ
บ้านจำตลาดบ้านจำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แซ่บๆหมูปิ้งน้ำพริกมะกอก แกงจืด อันนี้อะไรวะ ลืม แกงฮังเล ผักลาบหมู
ผักกาดจอ
ผักกาดจอ อันนี้ผักกาดจอ เออ กินได้ เคยกิน อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ ต้องพักผ่อนกันแล้วนะคะ ทุกคน เหลืออยู่ครึ่งหัว
ไม่กวาดมีไหมเนี่ย
ไม่กวดยังไงอยู่ข้างหลังอะเออ ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะว่ากิ่งฟ้าจะพาทุกคนติดตามชีวิตแอร์รถทัวร์ไปไหนกันทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วตาเยอะหมดแล้วจะปิดแล้วค่ะเมื่อคืนแบบ ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนทำงานตั้งแต่เมื่อคืนเนาะถึงจะได้พักผ่อนละ ก็9 โมง 10 โมงแล้ว บ๊ายบายค่ะ Good night.